สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิสิบศพนะครับ วันนี้เราก็เข้าสู่วันที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมก็รอกิจกรรมที่จะมาวันที่ 1 อยู่นะครับ ก็หลังเที่ยงคืนวันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับ วันที่ 1 นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะปั้นตัวเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ได้เติมอะไรมากนะครับ ก็ขอใช้คูปองให้หมดก่อนแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวซื้อแพ็คนี้ไปนะครับ แล้วก็ มี login นะครับ กดรับของนะ แล้วผมก็จะ ลงด่านให้ดูนิดนึงนะครับ วันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยววันที่1เนี่ยเรามาทำกิจกรรมใหม่กันครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดกี่บาทนะครับ ก็ลองมารอดูกันนะ เพราะว่า กิจมาใหม่เนาะ เราก็ต้อง อาจจะเติมนิดหน่อยๆนะครับ ไม่ได้อัดเยอะแล้วนะครับ ก็มีแพ็คนี้นะครับให้ซื้อเนาะ อ่ะ ไม่พอแล้วว่ะ เท่าไหร่วะเนี่ย แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม อันนี้เราเหลืออยู่900นะครับ ขาดอีกแค่นิดเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปเติมข้างนอกเอาละกันครับ เพราะว่ามันขายแค่นิดเดียวเอง โอเค ก็รับเท่าที่รับได้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จริงๆไม่ต้องรีบเติมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะเอาทองมาทำอะไรนะ เดี๋ยวไว้รอเติมวันอื่นก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรอปาดนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม3 5 20ปุ๊บผมซื้อเลย ปาดที่1มั่งนะครับ เมื่อวานนี้ลืมบอกครับ ผมโดนปาดอีกแล้วนะ ดู ตกวันที่4ไม่รู้ใครปาดผมไปนะไม่มีบอกนะครับ เนี่ยอดได้นี่เลยนะครับ กล่องเลือกตัว ASR นะครับ โอ้โหโคตรเซ็งอ่ะ โดนปาดวินาทีสุดท้ายอ่ะ คือแบบทำร้ายจิตใจกันมากครับบอกตรงเสียใจ อุตส่าห์สะสมไว้แล้วนะ ผมมีถึง ตอนนี้ผมมีอยู่3 2เป็น5นะริโป้อย่างเดียวหรือเปล่า ทำไมอันนี้เลือกได้แค่ริโป้วะ อ่ะ ช่างมันนะครับ แต่อันนี้เลือกได้ ทั้งหมดเลยนะ อันนี้เป็นกล่องที่ดีนะครับ กล่อง limited โอเค ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมา ปั้นตัวต่อเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวขอรับตัวก่อนนะครับ ขอจริงๆคือตัว AR ผมเนี่ยผมมีเยอะนะ แต่เราขาดตัวกินนะครับทุกคน เราไม่ค่อยมีตัวให้กินนะครับ นี่แหละปัญหา มันถึงต้องใช้เวลาในการเล่นไงครับ เกมเนี้ย เพราะว่าตัวกินถ้าเราเติมจริงนะโหผมบอกเลยหมดเป็นแสนนะ ถ้าจะเอาแต่ตัวกินเนี่ย มันไม่คุ้มนะครับ เติมเป็นแสนอาจจะแพ้คนที่เขาเติมวันละพันทุกวันทุกวันนะครับ อันนี้เตียวหุยนะครับ ตัวที่เราต้องการนะ ตัวนี้เก่งมากนะ เดี๋ยวผมไปออกรบให้ดูรอบนึงนะครับ ว่ามันเก่งยังไงนะ ก็เดี๋ยวขอ หาตัวกินค่ายวีรบุรุษก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอปั้น เตียวเซียนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวให้เตียวหุยกินไปนิดนึงนะ โอเค ก็อันนี้ก็ร้านแรกผมสะสมนะครับ ก็สามารถแลกได้อีก1ตัวนะครับ อันนี้แลกได้ไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ เราก็สะสมไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราแลกมาเราก็ยังอัปเกรดไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะเราขาดตัวกินนะ แล้วก็ภารกิจนะครับ ก็รับไปเลย ซื้อร้านก็เหมือนเดิมครับ ใช้ทองซื้อของที่จำเป็นนะครับ โหวันหนึ่งใช้ทองเกือบหมื่นนะครับ ผมจะซื้อยาอัพขั้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ refresh ซื้อเลย เหมือนเดิมครับ เปิด auto ก็ตรงนี้นะครับ มีท่านผู้ชมสอนผมมานะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ refresh ได้อีก10ทีนะครับ ทองผมก็เหลือน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วนะ ไม่รู้ว่ากิจพรุ่งนี้จะใช้ทองหรือเปล่า ถ้าใช้แล้วก็จะอัดทองเข้าไปนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเค ผมเน้นยาอัพขั้นก่อนนะครับ ใครจะว่าไงไม่สนนะครับ ผมจะเน้นอัพตัวไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทดสอบเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นนะ แล้วก็ ตอนนี้รีโป้ผมว่า200แล้ว พลัง เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องรอ อันนี้อีกแค่ 5 วันเหรอ ไม่น่าใช่นะ มันจะเป็นร้านชนะฟ้านะครับ แต่ว่าผมว่ามันยังไม่เอามาลงหรอก ก็ริโป้จะไปดาวตันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันตันแล้วเนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะ คุณผู้ชมก็ต้องรอดูเนาะ แล้วก็เตี๋ยวเซียนะครับ ก็ใช้2ดาวของอัพได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเตี๋ยวเซียนก่อนนะ2ดาว 2ดาวแดงนะ โอเค อ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เตี๋ยวเซียนเราก็ขึ้นมาอีก1ขั้นนะครับ เป็น3ดาวเขียวนะ แล้วก็อ้วนเสี้ยวนะครับ ผมจะปั้นขึ้นดอกนะครับ เราก็ต้องใช้ ขุนทิว ปึ๊บปึ๊บไม่น่าพอหรือเปล่าไม่พอนะครับเดี๋ยวก็เอาไว้ก่อนนะครับ ก็อัปเกรดไปครับ อ่ะงั้นเราไปปั้นค่ายโจ๊กกันต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมปั้นขึ้น2ดอกทั้งหมดแล้วเหลือโกนอูนะครับเราจะอัพดาวนะครับอ่ะนี่มาเลย โกนอูขึ้นดอก เขียวเรียบร้อยครับปึ๊บโหบวกพลัง 90,000 นะครับเอาเรื่องนะ แล้วก็จูกัสนะครับ จูกัสนี่ถ้า อันนี้คือผมอยากได้นะเพราะว่าผมโดนมานะ เนี่ยเห็นปะ มันปล่อย skill อีกรอบนึงนะครับ นี่อะไรวะหลังปล่อย skill มีโอกาส50นะครับปล่อย skill อีกครั้งนึงนะฟื้นฟูเอฟเฟกต์โจมตีเป็น 50% เลยนะครับ อันนี้ผมโดนที่2ตบมารอบนึงนะไม่รู้มันคำนวณยังไงให้ผมแพ้นะ แต่ว่าขงเป้งเขาโหดนะครับเขาปั้นเป็น3ดอก ขออภัยเสียงรถหวอด้วยนะครับแล้วก็ ขอปั้นขงเป้งขึ้นมาคู่กันเลยถ้างั้น ในเมื่อมันโหดนะครับ อ๋อไม่มีขงเป้งนะครับเดี๋ยวอนุญาตไป รับตัวขงเป้งก่อนนะครับปึ๊บ นี่ไม่ได้นะได้แค่นี้ก็เอามา ก็ผมก็จะรับตัวเฉพาะที่เราต้องใช้นะครับขอเก็บสะสมไว้ก่อนเรื่อยๆนะ จัดไปครับ ขงเป้งเรามาแล้วนะครับ ก็เพิ่มพลังมา 70,000 เลยนะเอาเรื่องจัด แล้วก็อ้วนเซี่ยวเนี่ย3ดาวเนาะมันไม่พออ่ะคุณผู้ชม ผมขอปั้นจูกัสหน่อยนะครับแล้วก็ กวนอู ผูกพลังอะไรเอ่ย ยังไม่เอานะครับกวนอูยังไม่ปั้นนะครับ ศักยภาพนะครับก็3ดาวแล้วของเตี่ยวเซียนนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกอีกแล้วนะครับ นี่ เสริมทำ damage นะครับเอฟเฟกต์ที่เราฝ่ายเราเสริมอันนี้คืออะไรไม่เข้าใจนะครับปล่อยมันไปแล้วกัน เมื่อสังหารเป้าหมายนะครับฟื้นฟูโทสะ1จุดนะครับเมื่อได้รับ damage มีโอกาส 30% ฟื้นฟูโทสะ1จุดเหมือนกันนะครับ คือเลือกส่วนที่เกินไปเมโลนะครับอันนี้ไม่เอานะครับแล้วก็ เมื่อสังหารนะครับ ก็คือฆ่าแล้วจะได้ HP นะครับผมว่าอันนี้น่าจะดีสุดนะครับเน้นโทสะไปก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวเซียนเนี่ยเรามีเย้ายวนนะครับยิ่งปล่อย ulti บ่อยนะครับ ริโป้เรายิ่งได้ตีนะ อันนี้กวนอูเราอัพตรงนี้ได้นะครับ จริงๆอัพไปเลยก็ได้นะครับกวนอู โอเค กวนอูก็เก่งเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรนะครับเราเก่งทุกตัวนะตอนนี้ ใครกด125ครับเปิดตรงนี้ได้ละเรียง damage นะ ปึ๊บ แล้วก็พลังป้องกันต่อนะครับ ใช้อีก80นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแต้มที่เราจะได้รับมาจากอันนี้นะครับ การ อัปเกรดตัวละครนะครับ เราถึงจะได้แต้มนะ อีกแค่50,000 เอ้ย500,000เนี่ยเราจะไปพลัง10ล้านแล้วนะครับ10ล้านคนแรกของเซิร์ฟนะ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้ผมจะปั้นได้ถึง10ล้านไหม ไปกดถูกใจก่อนนะครับ ปฏิญาณคิวนะครับก็ใช้ไปเลยครับ500ทอง <coughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ตอนนี้เวลก็เริ่มขึ้นยากครับวันหนึ่งอาจจะขึ้นมาแค่เวล2เวลแล้วนะตอนนี้ เท่าที่ผมสังเกตมานะ ก็ตอนนี้ที่เรามีทั้งหมดก็6ตัวนะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ยังเป็นดาวแดงอยู่นะ ก็ไม่ยากนะครับ ต้องหาตัวกินเพิ่มแค่นั้นเอง ขอเน้นไอ้นี่ก่อนเลยนะครับ วีรบุรุษนะครับจะได้มาเอาอ้วนเสี้ยวเรานะครับขึ้น13ดาวนะครับเพื่อเปิด จุดเด่น ก็ อุปกรณ์นะครับตีบวกอุปกรณ์ไป ก็เหมือนเดิมครับเกมมันก็มีให้ทำอะไรแค่นี้นะครับมันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับคุณผู้ชมก็ อาจจะ ซ้ำๆจำเจนะครับคนที่ไม่ใช่สายเกมนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูแล้วนะครับ แต่ผมยังเล่นอีกสักพักหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วง ก็พัฒนาไปนะครับปึ๊บ3ดาวตัวนี้มาแล้วนะครับ ครับไปเลย อุปกรณ์ครับแล้วก็ ล้างไปนะครับ โอเค ที่เหลือก็แยกส่วนเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็เอาไปคราฟใหม่นะครับวีรบุรุษ เรียบร้อย ก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นการลงด่านนะครับ อ่ะด่านนี้ผมค้างมาหลายวันแล้ว คนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเราก็ลองสู้หน่อยแล้วกันอ่ะสู้ให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันครับ ก็ผมจะจัดทีมประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้อ้วนเซี่ยวเนี่ยไปอยู่หน้านะครับเพราะว่า ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับตอนนี้มันยังไม่เก่งนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ้วนเซี่ยวผมทีเดียวตายเลยนะ นี่ครับเตียวฮุยเนี่ย buff เอามาตายไหมครับคุณผู้ชมมันเก่งมากนะเห็นปะ คือ1 turn เนี่ย ก็คือ turn เนี้ยฝั่งตรงข้ามจะตี2ตัวเนี้ยผมไม่ได้เลยนะไม่ว่าจะ skill อะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะเขาเป็นอมตะนะครับกวนอูกับเตียวฮุยผมเนี่ยจริงๆเขาจะใส่ให้กับคนที่เลือดน้อยที่สุดนะครับถ้าเกิดไปใส่ให้ลิโป้ผมเมื่อไหร่ก็คือเหมือนโกงมาเลยอ่ะ โหลิโป้ผมจะตายแล้วอะ โอ้โหไม่น่ารอดนะอย่างนี้ ตัว damage เราตายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูจากทรงแล้วนะครับเราควรจะเอา ลิโป้มายืนหน้านะครับเพราะว่า เตียวฮุยจะได้ใส่โล่ให้กับลิโป้นะครับ โอ้โหกวนอูตีแรงจังวะ อ่ะเห็นไหม ลิโป้ผมได้ buff อมตะแล้วนะครับ ตอนนี้ใครจะทำอะไรลิโป้ผมไม่ได้แล้วนะยังไง turn นี้ลิโป้ผมก็รอดนะ นี่เดี๋ยวเส้น skill นะครับแล้วก็ติดเจ้ายวนนะครับ พอติดเจ้ายวนเนี่ยลิโป้เขาจะเข้าไปตีนะครับ เตะเส้นตาย นี่เห็นปะโคตรดีนะครับอมตะ หมดแล้วนะครับเตียวหุยเราตายหาไปแล้วด้วย เฮ้ยติดบัฟอะไรอ่ะ มีลิโป้ผมก็จบดิ ไม่น่ารอดนะคุณผู้ชม ขงเป้งเรายังฮิวไม่ค่อยแรงนะครับ ลิโป้ตายแล้วก็น่าจะแพ้แล้วครับอ่ะเรียบร้อย นี่ด่าน 5/6 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอ๋อพลัง11ล้านใช่ไหม พลังเรา สู้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวลองย้ายตำแหน่งดูนะ เหมือนกวนอูเราโดนเล่นอยู่ อ่ะลองตำแหน่งนี้ดู โอเคครับขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับ อย่างนี้สวยเลยนะครับเพราะว่าเตียวฮุยได้ปล่อย skill ก่อนนะแล้วกวนอูเสีย ulti ไปนะครับ ไม่มี damage นะ ลิโป้ผมตี ปึ๊บ ติดเย้ายวน2ตัวเลยนะครับนี่เดี๋ยวดูลิโป้นะตี2ตัวเห็นไหมโหโคตรเอานะครับตีไล่ไล่ตี3ทีนะครับ ตึงจัดนะลิโป้ผม เรียบร้อยกวนอูผมไปแล้วนะครับ ตี2ตัวหายไป2นะครับมีโอกาสชนะนะตานี้ ปึ๊บ โทสะเรา18แล้วนะครับ จะตีแรงมากนะลิโป้ตีทั้งทีมนะครับคอยดูนะ โอ้โหเตียวฮุยไม่ได้ปล่อย skill นะครับเสียดาย อันนี้ตีทั้งทีมนะครับ โอ้โดนใบนะครับลิโป้ skill ไม่ได้นะ แต่ไม่มีผลนะครับลิโป้เราไม่ได้ปล่อย skill อยู่แล้วนะครับแต่ว่าลิโป้จะตายหาแล้วครับ ลิโป้ตบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดน critical อีกโอ้โห ใจเย็น เรียบร้อยครับ มาดูกันครับน่าจะไหวอยู่นะเสี่ยวเซียนผมก็น่าจะเก่งอยู่นะ ตายโหเสี่ยวเซียนเราทำไมตีไม่ค่อยเข้าเลยวะ โอเค ชนะจนได้นะครับแหมกว่าจะชนะด่านนี้ พอนี้ก็ เรียบร้อยครับแพ้โอเคเดี๋ยวค่อยลงแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ก็พลัง9 ล้าน 6แล้วนะครับเดี๋ยว ลงสนามทดสอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จบคลิปเลยแล้วกันครับ17 ล้านเนี่ยไม่ต้องไปสู้หรอกเสียเวลาแล้วก็ รับสิทธิ์ไว้ก่อน15 ล้านมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวขอลองดูก่อนแล้วกันนะครับ เอามาผมขอตัดตัวใหม่ก่อน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูแบบเดิมเลยนะครับ ปึ๊บโอเค มา ติดเย้ายวนนะครับต้นเกมนะลิโป้เข้าไปตีก่อน เล่าปี่ใช่ไหมตัวเมื่อกี้ใส่โล่ให้เพื่อนนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวยวนมาสวย โป้ไปตบนะครับ โอเซียอันติเข้าไป กวนอูผมโดนใบนะ ปึ๊บเฮ้ยโทสะลิโป้เราขึ้นไวมากเนี่ยอันติ2ทีนะครับที่ผมบอกนะ พอเราปั้นขงเป้งขึ้นมาปึ๊บมันอันติได้2ทีเนี่ยแม่งโคตรโกงเลยนะ โป๊ะ โหกวนอูมึงใส่ลิโป้กูอีก น่ารอดเรียบร้อยโอ้ มันตีลิโป้ผมนะคุณผู้ชม ถ้าเอาของเป้งแทงอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า โอมาตา2ตัวนะครับถ้ากวนอูมันใส่ กวนเซียวผมนะปุ๊บมันจะเสียติฟรีไปรอบนึงครับ สวยงามครับตามแผน เดี๋ยวยูติดไหมติดเราปีโดนนะครับโบ๊ะ เพิ่มโทสะมาครับ1ติดไล่ล่านะครับเป็น8นะครับโทสะ ลิโป้นะครับถ้า โทสะยิ่งเยอะนะครับเขายิ่งตีแรงนะ ต้องรีบเคลียร์กวนอูก่อนนะครับเพราะเขาเป็นตัว damage หลักนะครับเนี่ยกวนอูกับจูหลงนะครับ โอ้ยเตียวหุยตายแล้ว ไปหมด ไปหมดอย่างนี้ โอเคไม่น่าไหวนะครับคุณผู้ชม15ล้านมัน อาจจะเยอะเกินไปสำหรับเราตอนนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ17ล้านนี่ไม่ต้องไปเล่นเลยครับเสียเวลานะครับ โอเค17ล้านเหมือนกันก็ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวรอกิจพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มพลังเราแน่นอนนะครับ นี่ก็ขอฟาร์มไปก่อนนะ โอเคครับ แล้วก็ ด่านนี้ผมยังไม่ได้มาลงนะครับเดี๋ยวค่อยลงเนาะ กี้เหมือนมีคนแซงเราไปแล้วใช่ไหม โอเคเขาแซงเราไปแล้วเรายังไม่มาลงนะครับเดี๋ยว ไปลงนอกรอบเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวด่านเนี่ยมันง่ายๆอยู่แล้วไม่มีอะไรให้ดูหรอก อีกนิดนึงจะ10ล้านแล้วอ่ะแบบ อยากให้มัน10ล้านก่อนนะจริงๆแล้วจะได้ปิดคลิปสวยๆนะครับแล้วก็ ขออนุญาตแยกส่วนก่อนนะกันครับ ปึ๊บ อีกแค่200,000เองคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ อุปกรณ์ก็เต็มแล้ว ท้าผู้เล่นเหรอเดี๋ยวผมแพ้เขาไปรอบนึงนะเพราะว่าขงเป้งเขาแบบ ขงเป้งเขาปล่อย skill 2รอบอะ แต่ตอนนี้ผมปั้นเท่าเขาแล้ว น่าจะกินกันยากหน่อยแล้วกัน200,000เองอะ ไม่มีอะไรให้ปั้นแล้วอะครับ โอเคก็ ปิดไว้แค่นี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาปั้นต่อตอนเที่ยงคืนของวันนี้นะแต่ผมอาจจะอัพคลิป ช้าหน่อยแล้วกันครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างมาตัดนะครับ ไม่ใช่เวลาว่างมาตัดสิไม่มีเวลาว่างมาอัดนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันแล้วกันครับ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ